สำหรับคนรักน้องหมาทุกคนนะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะทำไมช็อกโกแลตของอร่อยของเราเนี่ยถึงกลายเป็นของต้องห้ามสำหรับเพื่อนซี้สี่ขาไปได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ที่อาจจะช่วยชีวิตน้องหมาที่เรารักได้เลย ลองจินตนาการภาพตามนะครับ เรากลับมาถึงบ้าน แล้วก็พบว่า โอ้โห น้องหมาของเราเนี่ยแอบจัดการช็อกโกแลตบนโต๊ะไปเรียบร้อยแล้วคำถามแรกที่พุ่งเข้ามาในหัวเลยก็คือ ต้องทำยังไงดี ต้องตกใจเลยไหม ความรู้สึกนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญเลย ที่จะทำให้เราเข้าใจว่าต้องรับมือกับมันยังไง ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เอาละครับ เพื่อที่เราจะรับมือกับสถานการณ์ได้ถูกจุดเนี่ย ขั้นแรกสุดเลย เราต้องไปทำความเข้าใจตัวการที่แท้จริงกันก่อนครับ เราจะไปดูกันว่าในความหวานของช็อกโกแลตเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ นี่เลยครับ หน้าตาของตัวการสำคัญ สารตัวนี้มีชื่อว่า ธีโอโบรมีน ครับ มันเป็นสารที่พบได้ในเมล็ดโกโก้ตามธรรมชาติเลย ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับ มันก็เหมือนเป็นญาติสนิทกับคาเฟอีนที่เราดื่มกันในกาแฟนั่นแหละครับ แต่สำหรับน้องหมาแล้วเนี่ย สารตัวนี้เป็นพิษร้ายแรงเลยทีเดียว
ทีนี้ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ คือความแตกต่างของร่างกายเรากับน้องหมาสำหรับคนเราเนี่ยร่างกายสามารถกำจัดสารธีโอโบรมีนออกไปได้ค่อนข้างเร็ว แต่ในทางกลับกันร่างกายของสุนัขทำงานช้ากว่ามากๆ มันเลยทำให้สารพิษตัวนี้ค่อยๆสะสมสะสมจนถึงระดับที่เป็นอันตรายได้ นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญเลยว่าทำไมช็อกโกแลตถึงปลอดภัยสำหรับเรา แต่กลับเป็นอันตรายต่อน้องหมา
แล้วคำถามต่อมาก็คือ ช็อกโกแลตทุกชนิดเนี่ยมันอันตรายเท่ากันหมดเลยหรือเปล่า คำตอบก็คือ ไม่ใช่ครับ ความอันตรายของมันเนี่ยขึ้นอยู่กับชนิดของช็อกโกแลตที่น้องหมากินเข้าไปแบบเต็มๆเลย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันครับ ดูจากตารางนี้จะเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับ ไวท์ช็อกโกแลตเนี่ยมีสารธีโอโบรมีนน้อยมาก แทบจะไม่มีเลย แต่พอขยับมาเป็นช็อกโกแลตนม ดาร์กช็อกโกแลต โอ้โห แล้วดูตัวเลขของผงโกโก้สิครับ พุ่งไปสูงมาก มีกฎง่ายๆให้จำเลยครับ ยิ่งช็อกโกแลตมีสีเข้มเท่าไหร่ ยิ่งมีรสขมเท่าไหร่ ก็ยิ่งอันตรายมากขึ้นเท่านั้น ถึงแม้ว่าไวท์ช็อกโกแลตจะมีความเสี่ยงเรื่องสารพิษน้อยที่สุดนะครับ แต่ก็ยังไม่ควรให้น้องหมากินอยู่ดีนะ เพราะว่าในนั้นน่ะมีไขมันกับน้ำตาลสูงมาก ซึ่งอาจจะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพอื่นๆตามมาได้ อย่างเช่น ตับอ่อนอักเสบ เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือหลีกเลี่ยงช็อกโกแลตทุกชนิดเลยครับ ปลอดภัยที่สุด อ่ะ มาถึงโซนอันตรายที่เจอกันบ่อยที่สุดแล้วครับ ช็อกโกแลตนมเนี่ยหาได้ง่ายมากในบ้านเราใช่ไหมครับ ความอันตรายของมันจะขึ้นอยู่กับสองอย่างเลยคือ ปริมาณที่กินกับขนาดตัวของน้องหมา คือถ้าน้องหมาตัวเล็กๆ ไปกินช็อกโกแลตนมแค่ชิ้น สอง ชิ้น ก็อาจจะแสดงอาการได้แล้ว ในขณะที่สุนัขพันธุ์ใหญ่อาจจะทนได้มากกว่าหน่อยหนึ่ง แต่ถึงยังไงก็ต้องระวังอยู่ดีครับ และนี่คือโซนที่ต้องบอกว่าอันตรายสุดๆ เลยครับ พวกดาร์กช็อกโกแลต ช็อกโกแลตสำหรับทำขนม หรือผงโกโก้เนี่ยมีสารพิษเข้มข้นมากๆ แค่น้องหมากินเข้าไปนิดเดียวจริงๆ ก็อาจจะเกิดอาการรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์กับช็อกโกแลตกลุ่มนี้ ต้องรีบจัดการทันที ห้ามรอเด็ดขาดเลย เอาละครับ พอเรารู้แล้วว่าช็อกโกแลตแต่ละชนิดอันตรายไม่เท่ากัน ทีนี้เรามาดูกันต่อดีกว่า ว่าหลังจากที่น้องหมากินเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีสัญญาณอะไรที่เราต้องคอยจับตาดูเป็นพิเศษ สิ่งที่สำคัญที่ต้องจำไว้เลยก็คือ อาการอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นทันทีนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงเลย และที่น่ากังวลมากๆก็คือสารพิษตัวนี้เนี่ย มันมีค่าครึ่งชีวิตในร่างกายสุนัขนานถึง สิบเจ็ด ชั่วโมง คือพูดง่ายๆว่ามันจะตกค้างอยู่ในตัวน้องหมานานมาก ดังนั้นเราต้องคอยสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดเลยครับ ถึงแม้ว่าตอนแรกน้องจะดูปกติดีก็ตาม นี่คือสัญญาณเตือนแรกๆเลยครับ ที่ต้องคอยมองหาเลย ถ้าน้องหมาเริ่มมีอาการเหล่านี้หลังจากที่เราสงสัยว่าเขากินช็อกโกแลตเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นอาเจียน ท้องเสีย หรือว่าดูอยู่ไม่สุข กระวนกระวายผิดปกติ ดื่มน้ำเยอะขึ้น หัวใจเต้นเร็ว นี่คือสัญญาณเตือนแล้วครับว่าต้องรีบปรึกษาสัตวแพทย์ทันที แต่ถ้าสถานการณ์มันแย่ลงนะครับ อาการจะน่ากลัวขึ้นมากเลย มันจะส่งผลกระทบไปที่ระบบประสาทกับหัวใจโดยตรง อาจจะมีอาการกล้ามเนื้อสั่น เดินโซซัดโซเซ หรือที่เลวร้ายที่สุดก็คืออาการชัก ซึ่งทั้งหมดนี้คือภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์แล้วนะครับ ถ้าเจออาการแบบนี้ต้องรีบพาน้องหมาไปหาสัตวแพทย์ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย เอาละครับ มาถึงส่วนที่สำคัญมากๆแล้ว ก็คือ แล้วเราควรจะทำยังไง ในส่วนนี้เราจะมีแผนปฏิบัติการที่ชัดเจนมาให้เลยครับ ซึ่งอาจจะช่วยชีวิตน้องหมาของเราได้ การเตรียมตัวให้พร้อมเนี่ยจะช่วยให้เราเปลี่ยนจากความตกใจ มาเป็นการรับมือที่ถูกต้องและรวดเร็วได้ครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริง ๆ นะครับ อย่างแรกเลยคือตั้งสติแล้วทำตาม สาม ขั้นตอนนี้ครับ หนึ่ง. รวบรวมข้อมูลให้ได้มากที่สุด ชนิดไหนกินไปเยอะไหม กินไปตอนกี่โมง สอง. รีบโทรหาสัตวแพทย์ทันทีเลยครับ แล้วก็ให้ข้อมูลที่เรามี และ สามสำคัญมากคือทำตามคำแนะนำของคุณหมออย่างเคร่งครัด อย่าพยายามทำให้น้องอ้วกเองเด็ดขาดนะครับ ถ้าคุณหมอไม่ได้สั่ง การรับมือที่รวดเร็วและถูกวิธีคือกุญแจสำคัญที่สุดเลยครับ และนี่คือข่าวดีที่พอจะทำให้เราใจชื้นขึ้นมาได้บ้างครับ มีข้อมูลทางการแพทย์บอกไว้นะครับว่าถ้าน้องหมาได้รับการรักษาที่รวดเร็วและจริงจัง โอกาสที่จะฟื้นตัวกลับมาแข็งแรงก็มีสูงมาก อันนี้ยิ่งเป็นการย้ำเลยนะครับว่าทุกนาทีหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยมันมีค่ามากแค่ไหน สุดท้ายนี้นะครับ แทนที่เราจะมาคอยแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเนี่ย ลองเปลี่ยนมาเป็นการป้องกันตั้งแต่ต้นทางกันดีกว่าไหมครับ เราจะทำยังไงให้บ้านของเราปลอดภัยที่สุดสำหรับน้องหมา อาจจะเริ่มง่ายๆ จากการเก็บช็อกโกแลต หรือขนมของคนไว้ในที่ที่น้องหมาเอื้อมไม่ถึง หรืออาจจะเลือกซื้อขนมที่ทำมาสำหรับสุนัขโดยเฉพาะไปเลย การสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย ก็คือการแสดงความรักที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้กับสมาชิกสี่ขาในครอบครัวของเราได้ครับ